วันนี้พวกเราจะมาทำ challenge ข้าวหน้าแซลมอนจานยักษ์กันครับถ้าไม่หมดอ่ะราคาจานนี้ทั้งหมด
ครับ
1,199 บาท
อันนี้คือจานที่เราจะ challenge กัน เรียกว่าใหญ่มาก เป็นจานไซส์ที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นเลย
สวัสดีครับช่อง The แฝดนะครับวันนี้พวกเราจะมาทำ
สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับ
challenge ข้าวหน้าแซลมอนจานยักษ์กันครับซึ่งกติกาของ
ครับ
challenge นี้นะฮะก็คือข้าวหน้าแซลมอน 4 กิโลช่วยกันกิน 2 คน ถ้ากินหมดอ่ะภายใน 20 นาที
ครับ
กินฟรีไปเลย แล้วก็ได้ gift voucher สำหรับกินบุฟเฟ่หัวละ 399 อ่ะ อีก 2 ใบอีกด้วยครับ แต่ว่าถ้าไม่หมดอ่ะราคาจานนี้ทั้งหมด 1,199 บาท ซึ่งผมว่าก็ไม่ได้แพงมาก
โอ้ ใช่ครับแต่ว่า
เพราะว่า
ก็เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องเลยใช่ครับ
ใช่คือถ้าไม่แข็งจริงแล้วมาลองนี่มีสิทธิ์เสียตังค์
จับคู่กันไปดีๆ 2 คนครับ challenge นี้ครับ
ครับผม ครับและร้านที่เราจะมาทำ challenge กันในวันนี้นะครับ ก็คือนี่อลังการซูชิสาขาพระราม2นะครับ ร้านนี้นะครับนอกจาก challenge แล้วครับเขายังมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ด้วยมี 2 ราคาด้วยกันคือ 199 บาท อันนี้คือตักซูชิได้ไม่อั้นเลย
เฮ้ยคุ้มนะซูชิไม่อั้นอ่ะ
ใช่ครับแล้วนอกจาก 199 ปุ๊บก็ยังมี 399 อันนี้คือจะได้ลายซูชิเพิ่มเข้ามาอีก มียันแบบหอยเชลล์อะไรอย่างงี้ก็มีแซลมอนย่างแซลมอน burn อะไรคือมีหมด และในส่วนของ 399 นะครับยังมีพวกแบบแซลมอนซาซิมิอะไรพวกนี้ให้สั่งได้ไม่อั้นอีกด้วย
โอ้399เป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มมากๆเพราะว่านอกจากมีพวกแซลมอนซาชิมิหอยเชลล์อะไรแล้ว399นี่คือเราสามารถสั่งทั้งขนมหวานไอติม honey toast ดังโงะขนมแบบญี่ปุ่นน่ะได้อีกด้วยครับ
honey toast ด้วยเหรอ
ใช่ครับเป็นบุฟเฟ่ที่เรียกว่าคุ้มมากๆ
ครับที่ของเขาสามารถถูกอย่างนี้ได้เพราะว่าหนึ่งเขาอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบด้วยที่นี่พระราม2ไงแล้วก็อยู่ไกล
ใกล้มหาชัย
ใช่ครับแล้วก็อยู่ไกลจากตัวเมืองก็คือทำเลค่าที่ดินไม่ได้แพงมาก
แล้วของก็สามารถไปรับมาแบบสดๆได้เลยทั้งถูกทั้งอร่อย
ใช่ครับ
ครับผมโอเคงั้นพูดมาขนาดนี้เข้าไป challenge กับลองบุฟเฟ่เขาเลยดีกว่าไหม
ได้ challenge เสร็จปุ๊บถล่มบุฟเฟ่ต่อปั๊บลุย
ใช้ตั๋วที่ได้399ลุยต่อเลย
ครับผม โอเคครับนี่เราก็มาอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับนี่อันนี้คือจานที่เราจะ challenge กันเรียกว่าใหญ่มากเป็นจานไซส์ที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยที่บ้านเรายังไม่ใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ย ผมเคยเห็นใหญ่กว่านี้อยู่
อ๋อที่ไหน
จานดาวเทียม แต่หน้าตาเขาทำมาน่ารักมากอ่ะ
ใช่
ลายแซลมอนเขาก็สวยสวยเลย
สวย ใช่อันนี้แซลมอนซาซิมิอย่างเงี้ยคือ399สั่งได้ไม่อั้นแล้วนะครับแล้วก็รอบๆเรานี่นะครับคือลายของบุฟเฟ่ที่สามารถเดินไปตักได้ไม่อั้นเลย
ก่อนที่เราจะ challenge กันเรามาย้ำกติกากันอีกทีดีกว่าปั้น
ครับผม
จานนี้นะฮะน้ำหนัก4กิโลเป็นแซลมอน1กิโลแล้วก็เป็นข้าว3กิโลจานนี้ถ้าเกิดกินกัน2คนหมด20นาทีอ่ะทานฟรีไปเลยแล้วก็ยังได้ gift voucher สำหรับ399บาท2ท่านด้วยครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดกินไม่หมดก็นั่น 1,990 หารกันคนละพันพอดีโอเคครับ
ใช่ โอเคครับมา
งั้นเราก่อนหน้าตอนนี้เริ่มหิวแล้วก่อนหน้าจะไปกินบุฟเฟ่เรามาทำ challenge ก่อน
ได้ครับ
3 2
ที่จริง challenge เนี้ยผมว่ามัน
เริ่มโป้งกูไม่มีที่ว่ะ
เบียดเกิน
อืม
คือมันยังง่ายเรานั่งอยู่ตรงข้ามกัน
ใช่ หมดแล้วหมดเลย โอเคก็หมดไปแล้วนะครับใช้เวลาทั้งหมด8นาที28ก็คือชนะ challenge นะ
ข้าวหน้าแซลมอนจานดาวเทียมนะฮะ ใหญ่มาก
เฮ้ยแต่กินยากกว่าที่คิดนะ
คือข้าวเขาเป็นเหมือนกับข้าวที่ใช้ทำซูชิอ่ะมีความเหนียวหนึบ
ไม่มันไม่ใช่ข้าวที่หุงแบบ หุงขึ้นมาเป็นข้าวหน้าใช่ป่ะ
ก็ใครอยากลองก็ลองมาทำดูอันนี้ผมว่าไม่ยากเกินไปนะสำหรับ2คน
ใช่ครับ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายฮะลองมาดู
ใช่ครับเพราะเราทำไว้8นาที28จริงๆยังเหลือเวลาให้ทำ11เกือบ12นาทีนะใช่ไหมครับผมก็ลองหาคู่เก่งๆมาลอง
ใช่
challenge ดูนอกจากได้กินฟรีแล้วยังได้บัตรบุฟเฟ่อีก2ใบด้วย399นะครับ
อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่า กินไม่หมด กินหมดไม่ทันก็ 1,999 บาทครับ
หมดไปแล้วนะเคลียร์จานไปก่อนเราจะได้มาลุยบุฟเฟ่ของเราแล้วทีนึง
ใช้399ที่ได้มาเมื่อกี้เลยดีกว่า
ใช่ครับมาครับ
โอเคครับต่อจากจานยักษ์เราก็มาจัดบุฟเฟ่ของเขาต่อเลยครับนี่อลังการมาก
นี่นะครับพวกซูชิพวกนี้นะครับ399คือตักได้ทั้งหมดเลยนี่อันนี้คือ
ปลาไหลไง
ไม่ใช่แซลมอนย่างซีอิ๊ว
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
หน้าตาเหมือนเฉยๆแหม399จะเป็นปลาไหลครับผมส่วนทางด้านนี้นะครับคือ199นี่จะตักหน้าพวกนี้ได้หมดเลย
เนี่ยแค่199คือได้ซูชิอย่างนี้เลยที่ผมดูอ่ะ30หน้าได้นะ
ใช่ครับ
แถมมันมีทาโกยากิอีก
เป็นของกินเล่นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลย399คือถ้าถึงไม่ challenge เมื่อกี้นะมาเสีย399แล้วสั่งแซลมอน3กิโลก็สั่งได้ฮะ
เออเว้ย
แต่ไม่หมดโดนปรับนะ
ครับผมไปที่อันนี้ก่อนเลยนะเพราะว่า
มันเกะกะ
ใช่
อันนี้คืออยู่ใน399ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเลือกไปที่ทูน่านะครับ ลายน่ากิน มาครับ
นี่อันนี้อะไร burn ไม่รู้แซลมอน burn แหละ
เนื้อของปลาแซลมอน burn
คืออยากจะบอกตั้งแต่กินเมื่อกี้แล้วแต่ไม่มีโอกาสคือข้าวของเรารสชาติดีแถมปลาแซลมอนสดด้วยข้าวคือเปรี้ยวๆหนึบๆเลย
ใช่ครับ โป้งลองกิน spicy mayo ยังอร่อยมากแซลมอน spicy mayo ตัวนี้อร่อยมาก
คืออันนี้เป็นตัวชีส burn ชีสมีครบทุกหน้า
ใช่ครับมาครับ
อันนี้ผมเดาว่ามันเรียกว่า volcano เพราะมันเหมือนภูเขาไฟ
ข้างบนมีอิกุระด้วยนะ คำใหญ่แบบกินง่าย
ที่เขาคำใหญ่เงี้ยเพราะเขาขายเป็น à la carte ด้วยคือถ้าเกิดคำเล็กๆมันก็แพงไง อันนี้คำใหญ่คำโตมาทางนี้บ้านอุ้ยหอยเชลล์วะหอยเชลล์
เป็นซูชิหอยเชลล์
ให้ปั้นเลยให้ปั้นเลย
นี่มันมีราดซอสด้วยเห็นไหม
อ๋อมีหอยเชลล์ธรรมดาหอยเชลล์ราดซอส
ใช่นี่นะครับ
399ได้หอยเชลล์
นี่นะครับคู่กันเลยทางของปั้นจะเป็นหอยเชลล์ธรรมดาพวกจะเป็นหอยเชลล์ราดมายองเนสใช่ไหม
ของปั้นเป็นหอยเชลล์ตกพื้นนะยังอยู่ในจาน
นี่ผมลองกินที่ตัวหอยเชลล์ก่อนดีกว่าครับมาครับ
อืม หน้าตาเหมือนลมปั๊บ อืม
ขอโทษคือด้วยความที่อยู่ใกล้มหาชัยไงวัตถุดิบเขาเลยเป็นของสดหมดเลยไม่แช่แข็งครับผม
มาเฮ้ยไข่หวานก็มีหลายแบบ เฮ้ยของผมแปลกอันนี้เป็นไข่ม้วนซูชิไข่ม้วนเห็นไหม คือมันมีไส้ด้านในอ่ะ
อ๋อเออใช่
อืม
แต่คำใหญ่นะนี่เดี๋ยว ผมชอบ
ดีไหมไข่หวานของเขาไม่หวานมาก
อันนี้คือโลไข่กุ้งใช่ไหม
โรแซลมอน
เอาโลแซลมอน
เอออันนี้โรแซลมอน
นี่นะครับโลแซลมอนไปครับ
แต่คำโตเลยนะ
พอดีคำดีมาก
มาต่อไปเป็นโลไข่กุ้ง อืม เหมือนสวรรค์นะมันถ้าเทียบบุฟเฟ่ต์ไทยนะ
อืม
อืม
ไอ้รสไอ้เร็ว
ใส่ไม่ได้เยอะเลย มาจี๊ดเลยนะแค่ขอโทษ เคี้ยวไม่ได้ ไอ้ที่นึกว่ามันไม่ได้แรง
เอามาพิสูจน์ดิ นี่ครับตอนนี้ตากล้องผม โดนไปหนึ่งครับเขาบอกวาซาบิที่เนี่ยฉุนมากโดนแกล้งให้กินไป
มาแล้วว่าแล้วก็มาเลย
มาแล้วมาเรามาลองพิสูจน์ความฉุนกันเนี่ยบอกมา
อันนี้จะกินเพียวเหรอ
เพียวไปเลย eater อย่างเราอ่ะกินได้ทุกอย่างบอกมาเดี๋ยวผมจะลอง
เป็นไง
ไม่มา
มันหัวหมอไหมมันเอาอันเนี้ยตะเกียบปลายอ่ะแทงเข้าไปลึกๆเกือบถึงคอมันก็กลืนลงไปเลย <laughs> หัวหมอหัวหมอ
มา
เอาไม่มีอะไร
คือถ้ามาก็มานิดเดียวแต่มันมีติดอยู่ที่ฟันนิดเดียว
นี่นะฮะต่อไปเราจะเป็นซูชิตรงนี้199 บาทได้ทุกหน้าแล้วตรงนี้ ก็เยอะนะ ปลาหมึกโอ้ย
อันนี้เป็นหน้าของโปรดผมเป็นเหมือนคล้ายๆแมงกะพรุนคลุกซอสพริกศรีราชา
อืม
ไม่รู้ศรีราชาเปล่าแต่ว่าเป็นแมงกะพรุนคลุกซอสพริกมาครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกัน
คล้ายๆกันเหรอ
คือแบบนี้อร่อยโดยไม่ต้องจิ้ม
อืม
ลองจิ้มโชยุไหมคะโชยุเขาต้มเอง โชยุเขาทำเองเขาทำเอง
อ๋อถึงว่าถึงถูกประหยัดได้ทุกอย่างเลย <laughs> ทำเองทั้งหมดเลยอันนี้คือโชยุทำเอง homemade มาลองดู อืม อร่อย ไม่เค็มเกินไป หอม หน้ากุ้งก็มี มา คนละจานตรงนี้คือ199หมดเลย
ใช่ครับ
ลองไล่ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็ตรงนี้ที่เห็นก็จะมีอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยปลาหมึกจิ๋วดองเป็นเหมือนซอสพริกมีซาบะแซลมอนก็มี
นี่ครับทางของป้านนะครับนี่มีแบบเมนูเด็กอ้วนที่มันชอบด้วยเป็นสลัดปูอัด อันนี้เป็นทูน่าแบบทูน่ากระป๋องนะครับไม่ใช่ทูน่าปลาดิบอ่ะ
เอ้ยอันนี้อะไรถุงทองเหรอ
<laughs> หน้าตาเหมือนนะ นี่
ถุงทอง
หน้าตาจะเหมือนถุงทองนะ
ที่จริงผมว่ามันน่าเป็นข้าวกลมๆอ่ะไปชุบไข่กุ้งแล้วก็วางด้วยปูอัด
ใช่อาจจะเป็นแบบมายองเนสไข่กุ้งมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย
คนละจานไปเลย
มาครับ
จบไป หน้าทาโกะวาซาบิ เขาลงมาทำไหนมัน
เป็นโรลแบบไซส์พิเศษ
สองคำเว้ย
นี่ไง double roll ซูชินะครับ ไปครับ
มาแล้วอันนี้
ท้องปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว signature ของร้านค่ะ
นี่อันนี้ signature ของร้านนะฮะซูชิหน้าท้องปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว แต่ก่อนอื่นทีมงานส่งอันนี้มาให้เราใช่ไหมผมยกซาชิมิให้เป็นของรางวัล
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้กินไปก็โลนึงฮะ
มาครับ ละลายปาก นัวมากชอบแบบละลายปั๊บ
ใช่ครับเหนียวนุ่มอ่ะ เมนูต่อไปเนี่ยปูอัดซาชิมิ
ใช้มือดีกว่า คือมาบุฟเฟ่ถ้าจะเอาคุ้มอ่ะมันต้องกล้ายัดอ่ะใช่ไหม นี่ฮะไปจะได้ไปเมนูต่อไปเลย
2 1
ไป
อร่อย
ครับอันนี้เป็นข้าวหน้าแซลมอนนะครับที่เรากินชามยักษ์ไปอย่างนี้ครับผม
มาลุย
ลุยอะไรแต่กินนี้ก็4 กิโลแล้วไปไว้ทีมงานเลยครับผม
ใครรู้อย่างนั้นเนี่ย มาอันนี้ดีกว่าผมชอบมาก
ไข่หวานทำไมป้องชอบเมนูอะไรอย่างเงี้ยคือผมมันไม่ค่อยสันทัดไข่หวานเท่าไหร่
ผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานฝีมือ
อ๋อเป็นอาหารที่ต้องใช้ฝีมือในการทำใช่ไหม
คือมันบางคนก็อาจจะแบบไข่แต่คือมันก็ไม่ใช่ไข่เจียวมันเป็นงานฝีมือต้องม้วนอ่ะ
เฮ้ย อันนี้น่ารักอันนี้เหมือนเขาไปกรีดให้มันเป็นปากแล้วก็คาบปูอัดเข้าไป เนี่ยฮะ
หักมา
มาครับ
มา เป็นไงเห็นไหมคือผมรู้สึกว่าไข่หวานอะถ้ากินเฉยๆบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้อร่อยแต่ถ้าเราคิดถึงว่าแบบกระบวนการการทำฝีมืออะมันอร่อยขึ้นมาทันที
ครับ
อืม อันนี้น่ากินน่าจะแซ่บยำไข่หวาน อร่อยอร่อยปกติแบบเคยกินแบบพวกยำไข่ดาว
ที่อร่อยอ่ะคือรสชาติของน้ำยำเขา
อืม
ตั้งแต่ตอนที่กินแซลมอน spicy แล้วคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอ่ะอันนี้มันคล้ายๆซีฟู้ดใช่ไหม
อืมอืม
คือแซ่บมาก
มาต่อไปเป็นไข่หวานที่หั่นมาเป็นแบบหั่นมาให้ดูเป็นวงกลมนะฮะ
เอาเป็นเค้กไข่หวาน
เค้กไข่หวาน
บอกเลยมีแต่เค้กไข่ใช่ไหม
ใช่ไป
เฮ้ยกินเป็นพีระมิดเลย
อืม
มาครับผมเอาด้วย
คนละครึ่งปอนด์
<laughs> ไปครับ
เมนูต่อไปยำปูอัด
ผมชอบยำร้านนี้นะ
แต่ผมรู้สึกว่าผมกินไปกินมารสชาติค่อนข้างเผ็ดเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่รสจัดมาก
เหลือผักไว้เพราะว่าตรงผักอะเลอะน้ำยำค่อนข้างเยอะแล้วน้ำยำเขาเผ็ด อืม
มาโป้งอันนี้ของโปรดผมเลยแต่ก่อนหลังโรงเรียนผมต้องกินตลอดนะทาโกยากิ
ทาโกยากิ
มา
อืม โหลูกโตเหมือนกันอันนี้199ก็คีบไปแล้วไม่อั้น
ครับผม
อืมรสชาติน้ำซอสดี
เมนูของคาวเมนูสุดท้ายของเราละ
แซลมอนย่างซีอิ๊วปะ
ใช่อันนี้399จะตักได้ไม่อั้นเลยแซลมอนย่างซีอิ๊วนะครับ
อ่า เฮ้ยมันมีส่วนที่เป็นหัวแบบติดอันนี้มาด้วยมัน
ใช่เขาจะวางไว้ทั้งตัวเลยตรงนั้นเนี่ย
อืม
มาครับ น้องจะมีครีบ
อืมมีข้าง อืม
แต่มันนัวมาก
นี่มันส่วนนี้เหมือนเป็นส่วนที่อยู่ช่วงหัว
อันเนี้ยจะมันเราก็ฟินมาก
ใช่ดูนุ่มอืม อืม อืมลองแบ่งกัน
เอาถือไว้เลยได้ป่ะพอดีไม่อยากมือเปื้อน
อือหือโหนี่ส่วนนี้ก็มีส่วนนี้ก็มี อืม มันย่อง
จริงๆส่วนหัวปลาแซลมอนอ่ะเป็นอะไรที่แถมมันนะหลายๆคนเขาเลยแบบชอบสั่งเห็นอยู่ในเมนูประจำพวกหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วอะไรเงี้ย
มันจะมีความมันแต่ผมว่าอันเนี้ย
ใช่ไหม
work ตรงพอมันมาย่างอ่ะมันไม่เละมาก
ไม่เละเท่าต้มซีอิ๊วใช่ไหม
มันกินง่ายกว่า อืม
โอเคครับกิน challenge เสร็จไปแล้วกินบุฟเฟ่ประมาณนึงเสร็จไปแล้วแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราอิ่มจาก
อ่า
challenge แล้วพอสมควร
ครับผม
นี่ถึงคราวของหวานของเขาแล้วมีอะไรบ้างบ้าง
ตัวนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนี่ผมว่าตัวนี้ทีเด็ดเลยของหวานที่นี่น่ากินมากอ่ะผมแบบ
ใช่ครับ
อันนี้คือพุดดิ้งหยดน้ำ
อ่า
ผมจะลองกระดิกดูเขียว
คือตอนแรกมาคิดว่าแบบเหมือนฟองน้ำอะไรสักอย่างอะใช่ไหม
คิดว่าเขาเอาอะไรครอบแก้วไว้
ใช่ครับ
มาอันนี้เป็นบราวนี่กับไอติมชาเขียวอันนี้ทีเด็ดเลย
นี่ครับอันนี้ที่เด็ดเลย honey toast นะครับ
อันใหญ่มาก
เอามาสัก16ที่ไหม
<laughs> วุ้นชาเขียวถั่วแดง
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็นวาราบิโมจิเอ้ยวันก่อนผมไปถ่ายโอมากาเสะมาเชฟเขาเสิร์ฟเมนูนี้เหมือนกัน
เอาต้องแบบเชฟระดับแบบ
เช
เขาเรียกว่าอะไรวะเชฟอะไรวะ
ฟอะเรียกว่าเชฟอะ
ต้องเป็นเชฟทำเลยใช่ไหมเราได้กินของหรูแล้ว
นี้ ดังโงะ
เฮ้ยส่วนอันนี้ก็เป็นของโปรดผมพานาคอตต้าน่ากินมาก
พวกนี้คือ399สั่งได้หมดเลย
ใช่ครับแต่ว่า199ก็สามารถตักไอติมได้นะครับ
ใช่ครับไอติมมีสี่รสชาติเลย
พอไปที่ดังโงะก่อนเลยคนละไม้
เกิดมาผมยังไม่เคยกินดังโงะ
ผมก็ไม่เคยกิน หน้าตาเหมือนลูกชิ้นปิ้งนะ ต้องหนุบหนับหนับ
อืมคล้ายๆโมจิ แต่ส่วนตัวนะผมแบบไม่ค่อยชอบแต่ว่าคนชอบแบบพวกแนวเหมือนต็อกโบกีเคียวๆอย่างเงี้ยอาจจะชอบ โมจิหยดน้ำแล้วนี้อะไร
หน้าตาไม่เคยเห็น
เหมือนน้ำตาลทรายไปละลาย
น้ำตาลทรายแดงใช่เอาไป
แล้วเราราดเป็น
ทาด แล้วบ้องหั่นครึ่งก่อนลองดูว่าข้างในน้องจะเป็นไงนะ
พุดดิ้งหยดน้ำ
เฮ้ย
อ๋อ
เปิดให้ดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนข้างในมันจะแบบข้างในมันยังเหลวอยู่นะครับ
อืม ผมทำได้ผมทำได้
เอ้ยลุ้นแทนนี่ผมรู้แล้วผมไม่สามารถใช้ช้อนตักกินได้นะครับโกย
อืม เฮ้ยมันแบบแตกง่ายมากจริงไปโกย คือผมรู้สึกเลยว่าอาหารที่เนี่ยงานฝีมือ
ใช่ฮะ
มีศิลปะมากในการทำอันนี้ออกมา
เพราะตะกี้ ยังกินไม่ได้เลยเขาปั้นเป็นลูกมาใส่จานได้ไงวะเมนูต่อไปเด้อ
บราวนี่ชาเขียว
ใช่
อันนี้เราหั่นครึ่งก่อนเนี่ยมัน
ใช่แล้วก็ไอติมคนละครึ่ง
แล้วก็ไอติมคนละครึ่งโอ้
โปะเข้าไปอย่างนี้
เราเป็นพี่น้องเนี่ย
แล้วก็วิปครีมคนละครึ่งนี่อย่างนี้เรา ใช้นโยบายคนละครึ่งอยู่แล้วนี่นะครับไปครับคำเดียวไปเลย
มันละลายแล้ว มิกในคำเดียว
อร่อยไหม
เราเนื้อเขานุ่มละมุนมาก
เป็นแบบบราวนี่นุ่มๆใช่ไหม
นี่ฮะไอติมของอันนี้โทผมกำจัดก่อนนั้น
เพราะว่าเริ่มละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอลูกใหม่เขาแทน แต่ไม่ต้องทิ้งไงฮะของเราไม่ต้องสร้างภาพอะไรนะครับ
วุ้นชาเขียวกับถั่วแดงอันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนกับถั่วแดงกวนอ่ะใช่ป่ะถั่วแดงใบกวน
มาครับวุ้นชาเขียวนะครับ อร่อย คือชาเขียวกับถั่วแดงมันแบบเข้ากันแบบลงตัวมาก
เขาทำได้ไงวะตักกินอย่างยากวาราบิโมจิ
ใช่ที่โป้งบอกว่าต้องไปเห็นที่โอมากาเตะมาเราอยากกิน น้ำราดเป็นไง
เป็นน้ำราดน้ำตาลทรายเป็นน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำตาลทรายแดง
หอมน้ำตาลทรายมาก
งั้นเราก็ราดลงไป
มันจะเป็นแบบ
มันเหมือนข้างนอกมันกรอบหน่อยนึงให้ข้างนอกมันแข็งๆข้างในเป็นคล้ายๆแป้งโมจิ
ใช่ครับหนึบๆโป้งก่อนหน้าจะไปกิน honey toast เรากินพานาคอตต้าก่อนเนี่ย
ล้างปาก
มาครับพานาคอตต้านะครับ
เป็นราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
เป็นราสเบอร์รี่กินราสเบอร์รี่นะฮะเหมือนซูกัส
ใช่รสชาติเหมือนซูกัส
สีชมพู แล้วมันเอามะนาวไหม
คือผมขอไอติมเขามากินกับ honey toast นะครับแต่เขาตักไอติมรสมะนาวมาให้ผมคนละครึ่งมาป่ะ
มันกินได้
นะปั้นกินได้งั้นผมเอาขนมปัง5 อัน
ได้
นี่นะครับเราจะแบ่งขนมปังกันอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ โปะไอติมรสมะนาวลงไปนะครับ
อันนี้โปะไอติมอีกรสหนึ่งลงไป
ตามด้วยวิปปิ้งครีม
ปั้นโปะให้หน่อยเด็ก
มา
กินแบบง่าย
ๆเยอะหมด อ้าวแล้วจะกินกับไอติมทำไมครับพี่โป้งถือเป็นไอศครีมชื่อดังสีเขียวเป็นรถเข็นเลยนะเนี่ย
เหมือนรถเข็นไผ่ทองใช่ไหม
พูดมา
คือจริงๆผมว่านะบ้อง399อ่ะเข้ามาเราดำดิ่งขนมหวานเนี่ยต่างอย่างละ6ที่7ที่อะไรเงี้ยผมว่าคุ้มเลยนะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอลังการซูชิพระราม2นะครับที่นี่มีตอนนี้มี challenge ให้ทำด้วยก็คือข้าวหน้าแซลมอนจานยักษ์4 กิโลนะครับ2คนช่วยกินหมดภายใน20 นาทีกินฟรีแถมได้ gift voucher เป็นบัตรบุฟเฟ่399อีก2ที่ด้วย
แล้วก็บุฟเฟ่ของที่นี่นะฮะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่199 บาทอันนี้คือตักซูชิได้ไม่อั้นเลยหน้ามีที่เลือกเยอะผมแล้วก็ตัวของ399ก็จะเห็นอย่างที่เรากินกันเมื่อกี้หมดตรงเมื่อกี้กินได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แซลมอนซาชิมิ หอยเชลล์หรือขนมหวานอีกไม่อั้นครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับสำหรับบางคนที่อยากแบบอยู่แถวนี้แล้วอยากมานั่งกินเล่นสั่งขนมหวานแบบอาหารที่หน้าตาน่ากินแต่ทีนี้บนโต๊ะเราอ่ะแต่ว่าไม่อยากกินเยอะถึงขั้นเป็นบุฟเฟ่ที่นี่มีแบบ à la carte ให้กินด้วย
ใช่ครับแล้วของที่นี่ทั้งสดอร่อยแล้วก็ถูกด้วยเพราะว่าใกล้แหล่งครับผมแล้วหลายอย่างเขา homemade ทำเอง
ใช่ครับโชยุยังกวนเองเลย
ครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ The Fadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ